สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อที่อาจจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่ท้าทายหัวใจเรามากที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือการให้อภัยทำอย่างไรเมื่อใจยังเจ็บ คือเราทุกคนรู้แหละว่าเราควรจะให้อภัย แต่ในชีวิตจริง พอความเจ็บปวดมันยังสดๆร้อนๆอยู่ในใจเนี่ย การให้อภัยมันดูเหมือนเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยจริงๆครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่แก่นของเรื่องนี้กันเลยคำพูดที่ว่า การให้อภัยไม่ใช่การลืมเนี่ย จริงมากๆเลยครับ มันไม่ใช่การกดปุ่มลบความทรงจำหรือความรู้สึกเจ็บปวด แต่มันคือการที่เราตัดสินใจที่จะปลดปล่อยตัวเองออกมาจากโซ่ตรวนของความขมขื่นต่างหาก นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลย เรามายอมรับความจริงกันก่อนเลยนะครับว่าการพยายามจะให้อภัยใครสักคนทั้งๆที่แผลในใจมันยังสดอยู่นี่ มันเจ็บปวด แล้วมันก็ขัดกับความรู้สึกของเราแบบสุดๆเลย การที่เรายังรู้สึกโกรธ รู้สึกเสียใจ มันไม่ได้แปลว่าเราเป็นคริสเตียนที่ไม่ดีนะครับ แต่มันคือปฏิกิริยาที่ปกติมากๆของหัวใจที่กำลังบาดเจ็บอยู่ ทีนี้เพื่อที่เราจะก้าวต่อไปได้เนี่ย เราอาจจะต้องมาปรับมุมมองกันนิดนึงครับ แล้วก็ทำความเข้าใจนิยามของการให้อภัยในแบบที่พระเยซูทรงสอนกันใหม่ เพราะว่านี่คือจุดเปลี่ยนเลยนะที่จะปลดปล่อยเราจากความกดดันที่มันหนักอึ้งอยู่ และนี่คือความจริงที่ปลดปล่อยเราได้จริงๆครับ นั่นก็คือ การให้อภัยเป็นการกระทำที่เกิดจากการตัดสินใจไม่ใช่ความรู้สึก พระเยซูไม่ได้สั่งให้เรารู้สึกดีกับคนที่ทำร้ายเราในทันทีนะครับ แต่พระองค์สอนให้เราเลือกที่จะยกหนี้ทางใจให้เขา นั่นหมายความว่าไงครับ หมายความว่าแม้ใจจะยังเจ็บ แต่ถ้าเราตัดสินใจแล้วว่าจะไม่แก้แค้นนั่นแหละครับ เราได้เริ่มต้นกระบวนการให้อภัยแล้ว เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดขึ้นนะครับ เราจะมาดู สาม เสาหลักที่ค้ำจุนแนวคิดการให้อภัยในแบบคริสเตียนกัน อันแรกเลยคือการมองว่ามันเป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยว อันที่สองคือแบบอย่างที่ทรงพลังสุดๆ บนไม้กางเขน และสุดท้ายคือหลักการ เจ็ดสิบคูณเจ็ด ที่จะเปลี่ยนมุมมองของเราไปเลย เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันทีละข้อนะครับ ลองดูตัวอย่างที่ทรงพลังที่สุดนะครับ ขณะที่พระเยซูถูกตรึงอยู่บนกางเขน ในช่วงเวลาที่ต้องบอกว่าเจ็บปวดที่สุดทั้งร่างกายและจิตใจ พระองค์กลับเลือกที่จะอธิษฐานขอการอภัยให้แก่คนที่ทำร้ายพระองค์ นี่แสดงให้เราเห็นชัดเจนมากๆเลยนะครับว่า เราสามารถเริ่มต้นกระบวนการให้อภัยได้ทันที โดยที่ไม่ต้องรอให้ความเจ็บปวดมันหายไปก่อน แล้วเรื่องที่พระเยซูตรัสว่าให้ยกโทษ เจ็ดสิบคูณเจ็ดครั้งล่ะครับ มันหมายความว่ายังไง นี่ไม่ได้แปลว่านับไปเลย สี่ร้อยเก้าสิบ ครั้งแล้วจบนะครับ แต่มันเป็นภาพที่สื่อว่าการให้อภัยเป็นกระบวนการที่ต้องทำซ้ำๆ คือทุกครั้งที่ความทรงจำแย่ๆ หรือความเจ็บปวดมันแวบกลับเข้ามาในหัวของเรานะฮะ เราก็แค่ตัดสินใจให้อภัยใหม่อีกครั้ง และอีกครั้งครับ เอาละครับ พอเราเข้าใจหลักการแล้ว ทีนี้มาดูภาคปฏิบัติกันบ้างว่า เราจะทำยังไงได้บ้าง เพื่อจะปลดปล่อยหัวใจที่มันเจ็บปวดของเราให้เป็นอิสระจริง ๆ นี่คือ สี่ ขั้นตอนที่เป็นเหมือนแผนที่นำทางใจของเราเลยนะครับ เริ่มจากการซื่อสัตย์กับพระเจ้า จากนั้นคือการแยกแยะให้ออกระหว่างการให้อภัยกับความไว้วางใจ ตามด้วยขั้นตอนที่อาจจะท้าทายหน่อย คือการอธิษฐานเผื่อคนคนนั้น และสุดท้ายคือการปลดปล่อยภาระทั้งหมด ด้วยการมอบความยุติธรรมไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้า ขั้นตอนแรกสุดเลยคือซื่อสัตย์กับพระเจ้าครับ ไม่ต้องพยายามทำตัวเป็นคริสเตียนที่ดีพร้อม ไม่ต้องเก็บกดความรู้สึกเอาไว้นะครับ แต่ให้เราเข้าไปในที่ส่วนตัว แล้วระบายทุกอย่างกับพระองค์ บอกไปเลยครับว่า พระเจ้าลูกเจ็บ ลูกโกรธ แล้วเอาจริง ๆ นะ ลูกยังไม่อยากให้อภัยเลย ขอพระองค์ช่วยลูกด้วยเถอะ การยอมรับความจริงกับพระเจ้าแบบนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา ประเด็นนี้สำคัญมากๆเลยนะ เพราะหลายคนสับสนจริง ๆ ครับ การให้อภัยกับความไว้วางใจ มันเป็นคนละเรื่องกันเลย การให้อภัยคือการปลดปล่อยอดีต และเป็นพระบัญชาที่เราต้องเชื่อฟัง แต่ความไว้วางใจเนี่ยมันเป็นเรื่องของอนาคตที่ต้องใช้เวลาสร้างขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นเราสามารถให้อภัยใครบางคนได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องกลับไปไว้ใจหรือสนิทสนมเหมือนเดิม การสร้างขอบเขตเพื่อปกป้องตัวเอง ไม่ใช่เรื่องผิดบาปนะครับ มาถึงขั้นตอนที่โหอาจจะท้าทายที่สุดสำหรับบางคนเลยนะครับ พระเยซูสั่งให้เราอธิษฐานเผื่อคนที่ข่มเหงเราทำไมล่ะครับ เพราะการอธิษฐานขอพระพรให้เขา แม้ว่าใจเราจะยังไม่อยากทำก็ตาม มันเปรียบเหมือนยาขมเลยครับ ที่ค่อยๆ เข้าไปสลายความเกลียดชังและความแค้นในใจเราทำให้สายใยของความขมขื่นนั้นมันค่อยๆ คลายลงไปเอง และขั้นตอนสุดท้ายครับ คือการปล่อยวางภาระอันหนักอึ้ง ความเจ็บปวดเนี่ยมันมักจะมาพร้อมกับความรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลย การให้อภัยก็คือการที่เรายอมวางสิทธิ์ในการเอาคืน หรือการเป็นผู้พิพากษาเสียเอง และมอบเรื่องความยุติธรรมทั้งหมดไว้ในพระหัตถ์ของพระเจ้าครับ เมื่อเราไม่ต้องแบกหน้าที่นี้อีกต่อไป เชื่อไหมครับว่าใจของเราจะเบาลงอย่างน่าอัศจรรย์เลย ในส่วนสุดท้ายนี้ อยากให้เป็นเหมือนข้อคิดและกำลังใจสำหรับทุกคนที่กำลังเดินทางบนเส้นทางแห่งการเยียวยานี้อยู่นะครับ มีสิ่งสำคัญที่อยากให้เราจำไว้เสมอนะครับ หนึ่ง. ก็คือแผลทางใจก็เหมือนแผลทางกายครับ มันต้องใช้เวลา อย่ารีบร้อนกับตัวเอง สอง. ถ้าวันนี้ให้อภัย แล้วพรุ่งนี้ยังรู้สึกเศร้าอยู่ ไม่เป็นไรเลยนะครับ แค่กลับไปที่การตัดสินใจนั้นอีกครั้ง และ สาม. ให้เราลองนึกถึงพระคุณที่มันยิ่งใหญ่มากๆ ที่พระเจ้าทรงยกบาปให้เรา เมื่อเทียบกันแล้วหนี้ที่คนอื่นติดค้างเราอยู่นั้น มันเล็กน้อยมากจริง ๆ ครับ และสำหรับใครที่พร้อมจะเริ่มต้นในวันนี้ ลองใช้คำอธิษฐานนี้เป็นจุดเริ่มต้นดูก็ได้นะครับ ข้าแต่พระบิดา ลูกขอตัดสินใจในวันนี้ที่จะให้อภัย ขอมอบความยุติธรรมไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ขอโปรดเปลี่ยนความขมขื่นให้กลายเป็นสันติสุขด้วยเถิด และข้อสรุปที่สำคัญที่สุดที่อยากฝากไว้ในวันนี้ก็คือ การให้อภัยอาจจะดูเหมือนเป็นสิ่งที่เราทำให้คนอื่นนะครับ แต่แท้จริงแล้ว มันคือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่เรามอบให้กับตัวเราเอง เพื่อปลดปล่อยตัวเองออกจากคุกของความเจ็บปวดในอดีต และก้าวเดินต่อไปได้อย่างมีสันติสุข ขอพระเจ้าอวยพรครับ